สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ฮะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมาลีจ้า
ชื่อมาลี ดื่มกาแฟแม่มดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ อาการก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
ป้าเป็นโรคไตเรื้อรัง
ค่ะ
ทีนี้หมอไปเจาะเลือดอ่ะบอกว่าค่าไตเหลือแค่38แล้ว
อืม
ป้าหมอป้าจะโดนล้างไตแล้วนะแล้วก็กินกาแฟเนี่ยไปกล่องกว่าๆ
อืม จ้ะ
ไปเจาะเลือดอีกครั้งหมอบอกค่าไตขึ้นเป็น46แล้วบอกว่าดีขึ้นแล้ว
โห ดีขึ้น
จ้าดีขึ้น
ก่อนหน้านั้นก็จะมีอาการของ เหนื่อยง่ายไหมเพลียง่าย
เหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายแล้วก็มันก็เหมือนกับอ่อนเพลียอะไรเงี้ยเราก็ มันก็ทำงานอะไรก็มันก็ช้าลงเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้ว
อ่าแล้วก่อนหน้านั้นกินกาแฟไหมก่อนหน้านั้น
ทำงานคล่องตัว ไม่ได้กินจ้ะ
ไม่กิน
อ่า
ไม่กินกาแฟแต่ก็มาเปิดใจกินกาแฟแม่มด
ไม่กินกาแฟ ใช่
อืมสุดยอดมากค่ะ
เพิ่งจะกินแม่มดนี่แหละ
อ่า
กินแล้วก็ได้ผลดีก็เลยกินเรื่อยมาทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
อ่า อยากจะชวนเชิญคนที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนเราไหมให้เขาเปิดใจกินกาแฟ
ก็อยากจะชวนให้ลองกินดูเผื่อดีเผื่อสุขภาพจะดีขึ้นทุกๆคนอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใช่เนาะ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า
บอกพิกัดเลยเนาะ
อ่า
ที่นี่กินเองด้วยแล้วก็ส่งต่อด้วย
กินเองด้วยส่งต่อด้วยทุกอย่าง
พิกัดร้านเลยค่ะพิกัดร้านเลย
ร้านพี่หน่อย
ร้านพี่หน่อย
อ่า
หมู่8
หมู่8หนองกระทุ่ม
หนองกระทุ่มเนาะ
เขาช้างหมู่ 8
อ่ ใครที่นะคะใครที่อยากมีสุขภาพดีเหมือนคุณพี่เนาะ
อ่า
เข้ามาหาที่ร้านพี่หน่อยหมู่8ได้เลยนะคะ หนองกระทุ่มเนาะเขาช้างหมู่8ขอบคุณมาก
ลองกินดู
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า